เอาแล้วครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนเกม DragonballDokkanBattle ทุกคนนะครับผม นะครับหลังจากที่ตัวเกมนะครับปล่อย ตัวอัปเดตนะครับทางด้านของ โกคูนะครับ ยู ไอ Ultra Instinct สีม่วงครับออกมาให้เรานะครับผม เนาะ ต้องบอกเลยว่า นอกจากความตื่นเต้นแล้วนะครับทาง บันไดเนาะยังปล่อยความโหด ของเจ้าโกคู ตัวนี้นะครับมาอีกต้องบอกว่า ทีมที่ใช้ลงค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรแปลกสักนิดนึงนะครับเพราะว่า เจ้าโกคูตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะโหดและพลังป้องกันของเขาครับค่อนข้างที่จะเยอะและตีไม่เข้าเนาะอ่าผมเคยเอาทีมสีเหลืองนะครับล้วนตัวดีไปลุยแตกครับแตกแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล อาร์ สามปีเนาะไม่สามารถที่จะทนรับ damage ของโกคู ยู ไอ สีม่วงตัวนี้ไหวนะครับซึ่งผมคิดว่า ผู้เล่นที่ตัวละครไม่เยอะนะครับจะค่อนข้างที่จะสู้กับโกคูตัวนี้ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเนาะผมก็สู้ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันตีแรงมากจะต้องเป็นตัวที่อยู่ใน category ที่เขากำหนดไว้นะครับถึงจะทำ damage ได้รุนแรงเนาะเดี๋ยวเรามาดู เพื่อนกันนะครับว่าเขาใช้ตัวอะไรกันบ้างเนาะ เราก็จะเห็นนะครับว่าเพื่อนๆนะครับใช้ตัวนี่ครับเป็นสีม่วงเนาะ อ่าเราก็สามารถที่จะลอกการบ้านเพื่อนได้นะครับเราจะเห็นว่าเห็นไหมครับว่า เขาจะใช้ผู้นำที่มันตรงประเภทเลย นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าตัวเราไม่พร้อมเนี่ย บอกเลยว่าผ่านยากมากนะครับทีมของผมที่ใช้นะครับจะอยู่บนสุดเนาะจะเป็นทีมนี้ครับผม ทีมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นทางด้านของ <laughs> คือแบบทีมค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรไม่สมประกอบนิดนึงเนาะผู้นำนะครับผมใช้เป็นตัวของเบจิต้านะครับในการนำนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นทางด้านของโกเงทูส ล่างสามนะครับสีเหลืองนะครับแล้วก็เป็นแคลิฟ่านะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็โกเงทูสล่างสองนะครับ เออแล้วก็สองตัวท้ายนะครับผมเอาเป็นตัวแท้งนะถึงมันจะคนละสีไม่ชนะทางนะครับแต่มันอยู่ใน category ที่ได้เปรียบทางด้านของ ยู ไอ นะครับผมเอามาเป็นตัวแท้งเลยสองตัวนี้ นะครับผม ลูกทีมก็จะประมาณนี้โดยเฉพาะตัวสีเขียวนะครับอ่าเพื่อนจะเห็นว่ามันแพ้สีม่วงใช่ไหมแต่ความสามารถของตัวสีเขียวครับอ่าเดี๋ยวผม ให้เข้าไปดูเลยเนาะความสามารถมันโหดมากตัวนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นความสามารถที่โหดมากนะครับผมก็เวลาเลือกเพื่อนเนาะผมแนะนำอยู่สองตัวนะครับ เป็นตัวของ เบจิต้าตัวนี้ก็ได้เนาะเป็น อ่าผู้นำ เพียวไซย่าหรือไซย่าเลือดแท้ก็จะนำประเภทพวกโกคูแคลิฟ่าอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเนาะถ้าเกิดมันไม่มีจริงเอาเป็นเบจิต้าตัวนี้นำได้ครับเพราะว่า เบจิต้าตัวนี้นะครับหลังจากที่เขายิงถ้าไม่ตายแล้วโกคู ยู ไอ ก็ตีไม่เข้าแล้วล่ะจะค่อนข้างถึกเลย นะครับว่าสามารถแปลงร่าง stack ไปได้เรื่อยๆนะครับผมอันนี้เป็นลีกรองนะที่แนะนำส่วนลีกหลักถ้าเราสามารถที่จะยืมเพื่อนได้นะครับผมก็แนะนำให้ยืม อ่าโอ้โหโชคดีโชคดีมากเจอดาวลุงอ่าเป็นตัวนี้เนาะ เธอคนนี้นะครับเป็นคาลิฟ่าร่างแรกเนาะที่ทำการใส่โปเตล่ารวมร่างกัน lead ผู้นำถ้าจำไม่ผิดจะนำลาพิดโกสหรืออะไรแหละคือ lead ชื่อมันแปลกๆครับแปลเหมือนกับว่าการเติบโตครับการเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่มั่นใจเนาะเป็น lead ที่ตัวค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับผมถึงบอกว่ามัน มันค่อนข้างเป็น cat ที่ โหดแล้วก็ตัวค่อนข้างน้อยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือตัวที่อยู่ใน cat ของเธอนะครับ ตัวนี้นี่อยู่ใน cat ของเธอที่ผมเลือกมาอยู่หมดเลยนะครับ เมื่อเราตัวใน cat นะครับไปเจอกับโกคูนะครับก็คือโกคูจะตีพวกตัวนี้เบาลงนะครับผมและตัวพวกตัวเนี้ยจะ boost damage ทำ damage ใส่โกคูได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมจึงไม่แนะนำให้จัดตัวสีเหลืองล้วน เนาะไม่ควรควรจัดให้อยู่ในประเภทของมันไม่นั้น อ่า แอล อาร์ สามปีให้ดู แอล อาร์ สามปีนะครับ แอล อาร์ สามปีของผมโดนตีสองทีแทบตายโดนไปห้าเนี่ยครับตัวเนี้ยที่ว่าเจ๋งๆครับ โดนไปสองทีเกือบหมดหลอดนะครับจากเลือดสี่แสนเหลืออยู่เลือดแสนเดียวอ่ะคิดดูเถอะไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำเลยเนาะ ให้แนะนำเป็นทีมนี้ก็สามารถลอกการบ้านผมได้หรือดูเพื่อนได้นะครับตามที่ผมกดให้ดูแล้วนะว่าดูลอกการบ้านเพื่อนทำยังไงนะครับมาดูตัวนี้ว่ามันแข็งแกร่งยังไงครับเธอคนนี้นะครับผมความแข็งแกร่งนั้นมาดูที่ passive เลยเนาะเราไม่ได้สนใจ lead skill อยู่แล้วเรามาเอา passive ของเธอนะ passive ของเธอก็คือนะครับ จะ Attack Defense บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ปัญหาสำคัญไม่ต้องสนใจอีกเหมือนเดิมเนาะที่สนใจคือ passive ของเธอนะครับเมื่อเจอศัตรูที่เป็น Universal Saga หรือ Real of God สอง cat นี้เธอจะทำการหลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะไม่โดนโกคู ยู ไอ ตีเด็ดขาดนะครับจะไม่โดนเลยเป็นตัวแท้งชั้นดีนะครับผมเพราะว่าโกคูเป็น Real of God เนาะอ่าและที่สำคัญด่านนี้ ตัวของโกคู ยู ไอ นะครับมันจะไม่บล็อกการหลบ เออผมก็ ไม่รู้นะหรือว่ามันก็ไม่บล็อกอยู่แล้วเนาะแต่โชคดีมากเลยถ้าเราจัดทีมให้เน้นหลบ ไปทางหลบจะดีมากนะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้ ของผมก็หลบได้ ตัวนี้ หลบได้ ตัวนี้ ก็หลบได้ ตัวนี้ก็หลบได้เนาะ ตัวหลบปาเข้าไปแล้ว สี่ ตัวในทีมนะครับ ตัวนี้เอามาใช้ได้ EZA ให้เรียบร้อยครับ ถ้าใครมีดาวรุ้งก็โคตรดีเลยครับ ตัวนี้ถึกมาก รับตีนได้ดีมากเนาะ ส่วนสีเหลืองที่เหลือนะครับ เป็นตัวทำ damage ตัวทำ damage หลักนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีเนาะ โกเทนคูสามครับ ผมเปิดจนได้ดาวรุ้ง ตัวนี้เป็นตัว damage หลักเลย นะครับผมถึงจะโดนถ้าไม่ตายมากแต่ก็ไม่เปาะ นะครับผมตัวนี้เอาไปลุยได้เนาะ ก็โอเคนะครับ พูดมาเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ไปครับ มาครับผม เพื่อนก็เห็นเนาะว่าตัวของโกคูแม่งเลือดโคตรเยอะเลยครับ ไม่รู้เลือดมันจะเยอะไปไหนนะครับ คือแบบ เลือดเองนี่เยอะมากๆเลยเนาะ ผมจะใช้ตัวสีแดงเนี่ยแหละครับ ไปสู้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเนาะว่าไอ้โกคูตัวเนี้ยเลือดมันจะเยอะไปไหนนะครับ อ่ะ ไป นี่ครับ โดนไปหมื่นหนึ่งเลยเนาะ นี่ขนาดตัวชนะ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ในแคทที่ได้เปรียบโกคูครับ โดนไปหมื่นหนึ่งเนาะ ดาวลุงนะฮะ โอเค โอ้โห โดนท่าไม้ตายเนาะ เปิดมา ดูนะว่าจะโดนเท่าไหร่นะครับ โอ้โห โดนไปแสนสี่เนาะ นะครับ โดนตีเบานะครับ โอ้โห คือแบบ คือบอกเลยว่า ตัว อ่า ทางเกมไม่ได้ใจดีนะครับ <laughs> ต้องบอกงี้ เห็นไหมครับ ตีไม่เข้าเลย ตีไม่เข้าเลย เห็นไหมครับ อ่า หลบได้ สวยงามครับ มาดูครับ ตัว damage ของทีมเนาะ ดูว่าตัว damage ของทีมจะตีเข้าเท่าไหร่ครับ เป็นไงครับ แสนสาม เอ้ย ล้านสาม คือต้องบอกว่าเน้น damage ตัว damage โอ้โห แต่ตอนนี้ ค่อนข้างจะลำบากเนาะ ถ้าผมเก็บแก้วสีเหลืองไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะเอาโกเวนทูไปแทงเนาะ เพราะว่าตัวแคลิฟ่าตัวหลังนะครับ จะต้องเก็บลูกแก้วสีเหลืองนะครับ ในการ boost พลังโจมตีและพลังป้องกันขึ้นมานั้นจะแทงไม่ไหวเนาะ ต้องระวังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสีเขียวนะครับ เทพแห่งการหลบนะครับ มาหลบชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ คือยังไงก็ไม่โดน แต่จริงๆผมจัด โลผิดเนาะ ควรจะเอา <laughs> มาอยู่ในในโลที่สองนะครับ ไม่โกเกนคุดโกเกนคุดล่างสองนี่น่าจะไม่ไหวเนาะ โอ้เบิ้ลเดี๋ยวดูว่าจะหลบไหมครับ ผมอัพหลบไว้เนาะ โหโรยหมื่นหนึ่ง นี่ครับพยายาม เอาตัวที่หลบได้ไปแท้งนะครับ ถ้าเราหลบได้เราจะไม่โดน damage เลยเนาะ โอ้โห โกคูใส่เท้าไม่ตายทุกรอบเลยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหโดนไปห้าหมื่น จะตายครับผมจะตายเนาะเบต้าแปลงร่างครับโอเคครับ โอเคแปลงร่างสองคนเลยเนาะ ไม่นั้นไม่ไหวนะครับต้องบอกว่าโอ้โห เจ็บนะครับต้องบอกงี้ อ่าผมจะเอาตัวนี้ไปแทงแล้วกันเนาะ โอกาสหลบน่าจะสูงกว่านะครับ ผมต้องพยายาม เก็บ ลูกแก้วช่วยเนาะไม่นั้นตายนะครับถ้าไม่เก็บลูกแก้วช่วยถ้าโกคูปล่อยถ้าไม่เอาหลบได้สวยหลบอีกไหมโอ้โหดูโดนตีเบามากเนาะตัวนี้แนะนำให้ลงไปในทีมเลยนะครับ EZA มาแล้วมาช่วยด่านนี้ได้ดีมากๆถึง damage จะเบาแต่เราไม่ได้เอาเธอมาเป็นตัว damage อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเรามีตัว damage ประจำทีมอยู่แล้วนะครับหลักสำคัญเลยในการเจอโกคู EZA นะครับต้องมีตัวแท้งเนาะมันไม่เหมือนกับ EZA อ่อนๆเหมือนเดิมแล้วเนาะตัวนี้รู้สึกว่าจะยากนะครับ EZA โกคู โอเคครับผม อ่ะไป ตามนี้เนาะยังไงก็ต้องยิงถ้าไม่ตายครับ เดี๋ยวเรามาดูการหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคหลบนะครับหลบหมดแล้วแน่นอนครับหลบหมดทุกอย่างครับ อ่าเป็นไงครับ คือถ้าใครมีก็แนะนำให้มาปั้นเลยนะครับเพื่อมาลงด่านโกคูครับไม่แนะนำเด็ดขาดเนาะอย่างที่บอกไม่แนะนำเป็นตัวสีเหลืองล้วน ถึงเป็นได้แต่ต้องดูด้วยครับว่าอยู่ใน category ที่ได้เปรียบหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำเด็ดขาดเนาะนี่ขนาดอยู่ใน cat ที่ได้เปรียบนะครับก็แทบจะไม่ไหวเลยเนาะ อย่างที่บอกว่าโกคูโอ้โหมันตีแรงมากนะครับ โอ้โหผมต้องมาลุ้น คือต้องมาลุ้นตรงนี้อีกเนาะ แต่ก็น่าจะ น่าจะนะแล้วนะครับ อืมโอเคนะแล้วครับถึงจะโดนถ้าไม่ตายแต่ผมคิดว่าไม่น่าตายนะครับ โอเคตีมาเลยครับ โอเค โอเคครับ เป็นไงครับนี่คือทีมนะครับที่ผมใช้ผ่านเนาะถ้าเพื่อนตัวยังไม่พร้อมก็ เขาเรียกอะไรตัวไม่พร้อมก็ก็ก็ยังไม่ต้องก็ได้เนาะอาจจะข้ามไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะฟิกตัวนิดนึงเนาะสำหรับโกคูตัวนี้ ผู้เล่นที่ตัวละครไม่เยอะนะครับผมรับรองเลยว่าติดปัญหาแน่นอนครับ เนาะ เออ มันโหดจริงครับโกคูตัวนี้ถ้าไม่ผ่านก็ไม่แปลกเนาะที่เพื่อนๆจะไม่ผ่านเพราะว่าผู้เล่นหน้าใหม่น่าจะติดปัญหาทุกคนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการ EZA นะครับโกคู ยู ไอ สีม่วงนะครับไปครับผมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ผมติดสติกเกอร์ให้แล้วนะครับ โคตรสวยครับ โอเคนะครับ แล้วตัวนี้เนาะ จะให้เพื่อนดูนะครับ ความเกลือของผมนะครับ ผมเปิดได้ตัวนี้ ห้าตัวจนผมกินถ้าไม่ตายห้านะครับ คือแบบ เปิดจนมัน เกลือขนาดไหนดูครับ เอาตัวมันมากินมันนะครับ เพื่ออัพท่าไม่ตาย โอ้โห ดูครับ คือแบบสุดๆครับ เปิดซ้ำได้เยอะมาก เป็นไงครับ การอัพท่าไม่ตายที่ไม่เปลืองปู่เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับสำหรับโกคู Ultra Instinct ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าผมมีคลิปรีวิวไปแล้วเนาะตัวนี้กับตัวสีแดงนะครับผมก็ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนแล้วกันเนาะ แต่สำหรับผมเนาะตัวนี้ผมรับรองว่าเก่งกว่าตัวสีแดงแน่นอนครับในความคิดส่วนตัวเนาะผมว่าตัวนี้เก่งกว่าสีแดงนะครับผม เออโอ้โหโคตรเท่อะต้องบอกงี้ เดี๋ยวผมจะมีคลิปรีวิวแน่นอนครับตัวนี้เพราะว่าผมกำลังเก็บฟาร์ม link skill ของเขาให้เต็มอยู่นะครับพยายามทำให้เต็มอยู่เนาะก็ถ้าเต็มแล้วก็จะมารีวิว damage หนักๆของเขาให้ดูนะว่าความแข็งแกร่งมันเป็นยังไงเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการแชร์เทคนิคทีมผ่าน E ด่าน EZA Goku ยู ไอ Ultra Instinct เนาะตัวนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดผมมี อะไรที่ผิดพลาดไปบ้างนะครับก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม